พบกับประสบการณ์ใหม่ที่จะพาท่านผู้ชมไปสู่ข้อมูลข่าวสารและสาระบันเทิงได้อย่างรวดเร็ว กับบริการใหม่ล่าสุดของเรา MT Cable ที วี ขอเสนอสุดยอดเทคโนโลยี เอฟ ที ที เอ็กซ์ ระบบใยแก้วนำแสงจากห้องส่งส่งตรงถึงบ้าน เพื่อเพิ่มความเสถียรการให้บริการมากขึ้นกว่าเดิม ตอบสนองความต้องการในยุคปัจจุบันได้อย่างครบครัน ด้วยระบบสัญญาณเคเบิลดิจิตอลทีวีมากกว่า สองร้อย ช่อง เพียบพร้อมด้วยรายการคุณภาพระดับ เอช ดี มาพร้อมกับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ด้วยระบบใยแก้วนำแสง ออนไลน์ไม่ต้องแชร์กับใคร เหมือนระบบอื่นๆ ที่จะพาท่านเข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ตได้อย่างไม่มีสะดุด รองรับการใช้งานไซเบอร์ทุกประเภท ไม่ว่าจะเล่นเกมออนไลน์หรือดาวน์โหลด พิเศษเหนือใครเพื่อคนกาฬสินธุ์โดยเฉพาะกับค่าอัปโหลดที่ให้มากกว่าใคร เหมาะสำหรับการส่งวิดีโอไปยังโลกโซเชียลต่างๆ ทั้ง Facebook YouTube หรือเว็บไซต์ ฝากวิดีโออื่นๆ ประหยัดเวลาและสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น รับประกันการเสถียรสูงสุด พบกับความแรงเร็วคุ้มกับ MT Digital Cable ที วี กับ สองร้อย ช่องรายการ บวกอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ในราคาเริ่มต้นที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ดาวน์โหลดเร็ว อัปโหลดแรงต้องเน็ตเรา MT Digital Cable ที วี and High Speed Internet สนใจสมัครจองคิวติดตั้งได้แล้ววันนี้ โทร ศูนย์ สี่ สาม แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง
สวัสดีค่ะ สมาชิก MT Cable ที วี ท่านที่ติดตามรับชมผ่านทางระบบดาวเทียมสถานีข่าวเคเบิลท้องถิ่น ช่องที่ สี่ MT Cable ที วี ติดตามรับชมผ่านทางระบบดิจิตอลทีวีทางช่อง สองร้อยหนึ่ง ติดตามรับชมผ่านทางไฮอีสาน ติดตามรับชมผ่านทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี ในจานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มค่ะ รวมไปถึงติดตามรับฟังผ่านทางคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ MT Radio ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ประจำวันนี้พบกับดิฉันอุมาพร มทามณฑลนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจเช่นเคยค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะนำหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ผอสวนะคะบริการของส่วนราชการตามโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนค่ะออกให้บริการประชาชนตำบลยางอูมอำเภอท่าคันโทหลังต้องหยุดพักไปสองเดือนนะคะเนื่องจากสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ค่ะ นายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ในฐานะนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์นายพิชัยทรงสุขเลิศสันติปลัดจังหวัดกาฬสินธุ์นำส่วนราชการระดับจังหวัดออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวค่ะและการบริการของหน่วยงานของรัฐระดับจังหวัดรัฐวิสาหกิจออกให้บริการประชาชนตามโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนในโรงเรียนยางอุ้ม วิทยาคารบ้านยางอุ้มตำบลยางอุ้มอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะโดยมีนายพลานุภาพ ทัพพรคำแพทย์นายอำเภอท่าคันโทนะคะผู้บริหารองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านนำนักเรียนประชาชนในพื้นที่ตำบลยางอุ้มเข้ารับการบริการค่ะ โดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้เปิดกรวยถวายราชสักการะพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนำกล่าวคำปฏิญาณแสดงเจตนารมณ์เทิดทูนสถาบันสำคัญของชาติแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี จากนั้นค่ะได้มอบพันปลาให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านมอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนที่เรียนดีมีฐานะยากจนมอบเงินสงเคราะห์ผู้พิการผู้สูงอายุที่อยู่ในภาวะยากลำบากและมอบถุงยังชีพของเหล่ากาชาดนะคะให้กับผู้สูงอายุผู้ประสบความยากลำบากในพื้นที่หน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวค่ะให้บริการตรวจรักษาฟรีสำหรับบริการของส่วนราชการอาทิคลินิกเกษตรเคลื่อนที่โดยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดกาฬสินธุ์บริการทำหมันสุนัขแมว สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์จำหน่ายสินค้าโอท็อปค่ะผลผลิตจากโคกหนองนาแอดท่าคันโทศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ให้บริการคำปรึกษาเรื่องร้องเรียนและบริการของส่วนราชการต่างๆซึ่งก็ได้รับความสนใจจากประชาชนที่มาใช้บริการเป็นจำนวนมากค่ะ
จะเข้ารับการตรวจจากจุดต่างๆนะครับ ของหน่วยแพทย์พสวนะครับ เราจะมีจุด
จังหวัดกาฬสินธุ์ได้ลงนาม เอ็ม โอ ยู นะคะเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์ลงนามบันทึกความร่วมมือการเสริมสร้างความเข้มแข็งขบวนการองค์กรชุมชนนะคะจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อให้เกิดการดำเนินงานภายใต้ระบบการบริการจัดการอย่างธรรมาภิบาลเกิดการฮักแพงแบ่งปันขับเคลื่อนสู่เป้าหมายคนกาฬสินธุ์สร้างสรรค์สังคมสวัสดิการสร้างสุขค่ะ ที่หอประชุมอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ นายเลิศบุตรกองทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะได้เป็นประธานพิธีลงนามบันทึกความร่วมมือการเสริมสร้างความเข้มแข็งขบวนองค์กรชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์ระหว่างจังหวัดกาฬสินธุ์สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกาฬสินธุ์สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชนสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคีเครือข่ายเพื่อให้ทุกภาคส่วนนะคะร่วมกันสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนเพื่อให้เกิดการดำเนินงานภายใต้ ระบบการบริหารจัดการอย่างธรรมาภิบาล เกิดการฮักแพงแบ่งปันขับเคลื่อนสู่เป้าหมายคนกาฬสินธุ์สร้างสรรค์สังคมสวัสดิการสร้างสุข โดยองค์กรชุมชนและเครือข่ายมีส่วนร่วมในการดำเนินงานครั้งนี้ค่ะ ส่วนทางด้านนายธวัชชัยศรีคัดเขาประธานสภาองค์กรชุมชนตำบลระดับจังหวัด จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะได้กล่าวว่าการลงนามบันทึกความร่วมมือการเสริมสร้างความเข้มแข็งขบวนการองค์กรชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อให้เกิดการเสริมสร้างความเข้มแข็งขบวนการองค์กรชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะสร้างความเข้าใจนะคะถึงการขับเคลื่อนงานภายใต้เป้าหมายยุทธศาสตร์ของจังหวัดและกรอบเกณฑ์ในการสนับสนุนโดยมีเป้าหมายพื้นที่ตำบลเป็นตัวตั้งในการจัดการตนเองค่ะ ปัจจุบันขบวนการองค์กร ชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์ได้มีการดำเนินงานนะคะการเสนอโครงการเพื่อขอรับการสนับสนุนจากทางสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชนและก็ได้รับการอนุมัติโครงการในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน ห้า โครงการแล้วนะคะในพื้นที่ เจ็ดสิบ ตำบลวงเงินกว่า สิบเอ็ด ล้านบาทค่ะซึ่งการลงนามบันทึกความร่วมมือครั้งนี้เป็น ทำให้ทุกภาคส่วนค่ะได้ร่วมกันขับเคลื่อนงานในรูปแบบภาคีความร่วมมือสู่เป้าหมายคนกาฬสินธุ์สร้างสรรค์สังคมสวัสดิการสร้างสุขอย่างเป็นรูปธรรมให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อไปด้วยค่ะ
เกิดประโยชน์ตามที่ได้เสนอขอมาหรือเปล่า มีผลการปฏิบัติเป็น
นะครับ ก็
อ่านทั้งหมดเลยอ่านทั้งหมดเลยนายก
ครับ
สองร้อยเก้าสิบห้า หมู่ สิบสาม ถนน
ทางด้านสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะออกรณรงค์ให้บริการฉีดวัคซีนทำหมันสุนัขและแมวเพื่อกำจัดจำนวนประชากรการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าตามโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าค่ะ ที่ศาลากลางบ้านหมู่แปดบ้านโนนหัวบึงค่ะตำบลบึงวิชัยอำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะคะสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดกาฬสินธุ์และเทศบาลตำบลบึงวิชัยออกหน่วยรณรงค์ประชาสัมพันธ์ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าตามโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าโดยมีประชาชนจากหมู่ที่สี่หมู่ที่ห้าหมู่ที่หกและแปดรวมสี่หมู่บ้านนะคะนำสุนัขและแมวมารับบริการในการฉีดวัคซีนและทำหมันเป็นจำนวนมากนอกจากนี้สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดกาฬสินธุ์ยังได้แจกจ่ายยาบำรุงสัตว์ยารักษาโรคสัตว์และเอกสารแนะนำความรู้เกี่ยวกับการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าซึ่งจากการสำรวจในพื้นที่ทั้งสี่หมู่บ้านนี้นะคะมีจำนวนประชากรของสุนัขและแมวประมาณสี่ร้อยตัวด้วยกันค่ะ นายสุทิน กาญจนรัตน์ ปศุสัตว์จังหวัดกาฬสินธุ์ได้กล่าวค่ะว่าโรคพิษสุนัขบ้าเป็นโรคอันตราย หากใครเป็นแล้วเสียชีวิตทุกรายค่ะ รักษาไม่หายแต่เราสามารถป้องกันได้ โดยการนำสุนัขแมวหรือว่าสัตว์เลี้ยงอื่นเนี่ยนะคะที่เป็นพาหะนำโรคไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า หรือทำหมันเพื่อลดจำนวนประชากร ได้ที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัด สำนักงานปศุสัตว์อำเภอ เทศบาลตำบลทุกแห่งค่ะ หรือที่สถานพยาบาลสัตว์ใกล้บ้านนะคะ นอกจากนี้สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดกาฬสินธุ์ก็ยังได้ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ออกให้บริการทำหมันฉีดวัคซีน สุนัขและแมว โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายในช่วงวันที่ หนึ่ง มีนาถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อสร้างความปลอดภัยของตนเอง บุตรหลานเพื่อนบ้าน และก็สร้างความมั่นใจต่อนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ายังมีข่าวที่น่าสนใจให้ติดตามกับข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ค่ะ
พบกับประสบการณ์ใหม่ที่จะพาท่านผู้ชมไปสู่ข้อมูลข่าวสารและสาระบันเทิงได้อย่างรวดเร็ว กับบริการใหม่ล่าสุดของเรา MT Cable ที วี ขอเสนอสุดยอดเทคโนโลยี เอฟ ที ที เอ็กซ์ ระบบใยแก้วนำแสงจากห้องส่งส่งตรงถึงบ้าน เพื่อเพิ่มความเสถียรการให้บริการมากขึ้นกว่าเดิม ตอบสนองความต้องการในยุคปัจจุบันได้อย่างครบครัน ด้วยระบบสัญญาณเคเบิลดิจิตอลทีวีมากกว่า สองร้อย ช่อง เพียบพร้อมด้วยรายการคุณภาพระดับ เอช ดี มาพร้อมกับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ด้วยระบบใยแก้วนำแสง ออนไลน์ไม่ต้องแชร์กับใคร เหมือนระบบอื่นๆ ที่จะพาท่านเข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ตได้อย่างไม่มีสะดุด รองรับการใช้งานไซเบอร์ทุกประเภท ไม่ว่าจะเล่นเกมออนไลน์หรือดาวน์โหลด พิเศษเหนือใครเพื่อคนกาฬสินธุ์โดยเฉพาะกับค่าอัปโหลดที่ให้มากกว่าใคร เหมาะสำหรับการส่งวิดีโอไปยังโลกโซเชียลต่างๆ ทั้ง Facebook YouTube หรือเว็บไซต์ ฝากวิดีโออื่นๆ ประหยัดเวลาและสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น รับประกันการเสถียรสูงสุด พบกับความแรงเร็วคุ้มกับ MT Digital Cable ที วี กับ สองร้อย ช่องรายการ บวกอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ในราคาเริ่มต้นที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ดาวน์โหลดเร็ว อัปโหลดแรงต้องเน็ตเรา MT Digital Cable ที วี and High Speed Internet สนใจสมัครจองคิวติดตั้งได้แล้ววันนี้ โทร ศูนย์ สี่ สาม แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง
ไฮอินเทอร์เน็ต ให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ด้วยระบบไฟเบอร์ออปติก เอฟ ที ที เอ็กซ์ ความเร็วสูงสุด สองพันห้าร้อย เมกะบิต ให้คุณสะดวกสบายมากขึ้น สนุกกับความบันเทิงและสาระความรู้ เพลิดเพลินกับการเลือกซื้อสินค้าออนไลน์ สนใจติดต่อศูนย์บริการ ไฮอินเทอร์เน็ตทุกสาขาใกล้บ้านท่านได้แล้ววันนี้ ทุกถิ่นทั่วไทย ไฮอินเทอร์เน็ตไปถึง ไฮคือผู้นำคุณภาพของคนมีระดับ นึกถึงคุณภาพ นึกถึงไฮ
ติดต่อสอบถามได้ที่ MT Cabel ที วี โทร ศูนย์ สี่ สาม แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง
ไฮอินเทอร์เน็ต
ข่าวประชาสัมพันธ์จาก MT Cabel ที วี ถึงสมาชิกทุกท่าน MT Cabel ที วี เพิ่มช่องทางการชำระค่าบริการ ผ่านทางการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ ให้สมาชิกสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่ขณะนี้เพื่อชำระค่าบริการ หรือโอนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี หนึ่ง สาม ศูนย์ สอง สี่ สอง สอง ศูนย์ สาม สอง ชื่อบัญชี นายชัยสวัสดิ์สวัสดิ์พาณิชย์ จากนั้นให้ส่งสลิปยืนยันการชำระค่าบริการ พร้อมชื่อสมาชิก ผ่านไลน์กรุ๊ป MT Cabel ที วี โดยให้สมาชิกสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ MT Cabel ที วี ที่ปรากฏอยู่ขณะนี้เพื่อเข้าเป็นสมาชิก ไลน์กรุ๊ป MT Cabel ที วี เมื่อสมาชิกส่งสลิปยืนยันการชำระค่าบริการ พร้อมชื่อสมาชิกผ่านไลน์กรุ๊ป MT Cabel ที วี แล้ว จะมีข้อความตอบกลับยืนยันการชำระค่าบริการของสมาชิก สมาชิกสามารถสแกน คิว อาร์ Code ชำระค่าบริการ และ คิว อาร์ Code ไลน์กรุ๊ป MT Cabel ที วี ได้ที่แฟนเพจ Facebook ข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์หรือหน้าจอ MT Cabel ที วี ในรายการข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์
กลับมาติดตามข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ในช่วงที่สองกันต่อนะคะ ทีม สามสิบเอ็ด ขาสามัคคีจากโรงเรียนชุมชนยอดแก่งสงเคราะห์ตำบลยอดแกงอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ได้เข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายค่ะวิ่ง สามสิบเอ็ด ขาสามัคคี เข้าขอพรจากผู้ว่านะคะ ประเดิมเหรียญหลวงพ่อองค์ดำห้อยคอเป็นกำลังใจค่ะ นางสาวภัทราพรเขจรไลรองผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนยอดแก่งสงเคราะห์ ตำบลยอดแกงอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะพร้อมด้วยนายมงคลศรีแพงมนและคณะครูผู้ควบคุมการฝึกซ้อมนำทีมเยาวชน สามสิบเอ็ด ขาสามัคคีซึ่งเป็นตัวแทนของจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะได้เข้ารอบการแข่งขันสพท เอ พี Honda วิ่ง สามสิบเอ็ด ขาสามัคคีปี สิบหก ชิงแชมป์ประเทศไทยค่ะ แปด ทีมสุดท้ายเข้าพบเพื่อขอพรจากนายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ในโอกาสที่จะลงแข่งขันณสนามโรงเรียนชุมชนยอดแก่งสงเคราะห์โดยเป็นการแข่งขันจับเวลาแข่งกับตัวเองค่ะเนื่องจากเป็นช่วงของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นี่แหละค่ะแล้วก็นำเวลาที่ดีที่สุดของทั้ง แปด ทีมนะคะเข้ารอบชิงแชมป์ประเทศไทยมาตัดสินกันค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ก็กล่าวอวยพรค่ะให้เยาวชนทุกคนทำหน้าที่ให้ดีที่สุดทำให้เต็มที่การวิ่ง สามสิบเอ็ด ขาสามัคคีเป็นการสร้างความรักความสามัคคีในทีมขอเป็นกำลังใจเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะพร้อมกันนี้นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ยังได้มอบเหรียญหลวงพ่อองค์ดำพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดกาฬสินธุ์ห้อยคอเพื่อความเป็นสิริมงคลให้อีกด้วยค่ะ
กีฬาอย่างนี้ ไม่ใช่คนเดียวเป็นทีมทีมเยอะด้วยทีม นะครับ ก็จะได้เรียกว่าพวกเราเป็นทีมแชมป์
ได้เกิดอุบัติเหตุนะคะเป็นรถจักรยานยนต์ค่ะชนกับรถกระบะบริเวณวงเวียนหนองแซงในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ค่ะ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะพนักงานเวรสอบสวนสภ.เมืองกาฬสินธุ์นะคะพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยเต็กกากาฬสินธุ์เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนรถกระบะที่บริเวณวงเวียนหนองแซงในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ค่ะ โดยในที่เกิดเหตุนะคะพบรถจักรยานยนต์จอดอยู่กลางถนนโดยคนขับเป็นนักศึกษาชายได้รับบาดเจ็บซึ่งทางเจ้าที่กู้ชีพได้นำตัวส่งโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ก่อนที่ทีมข่าวจะไปถึงนะคะแล้วก็ในที่เกิดเหตุก็ยังพบรถกระบะคู่กรณีจอดอยู่ข้างทางด้วยค่ะ จากการสอบถามนะคะทราบค่ะว่ารถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บขับมาจากทางหน้าวิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์กำลังจะไปทางสี่แยกสงเปลือยค่ะแต่เมื่อมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุขณะนั้นได้มีรถกระบะขับออกมาจากวงเวียนหนองแซงตรงไปทางถนนอภัยจึงทำให้รถจักรยานยนต์หลบไม่ทันพุ่งชนรถกระบะนะคะจนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าวนั่นเองค่ะ ได้เวลาติดตามคลิปท้ายข่าวค่ะ ถ้าหากว่าชมคลิปนี้แล้วนะคะ แน่นอนค่ะว่าคุณจะรู้ทันทีว่า ทำไมถึงจะต้องคาดเข็มขัดนิรภัยไปดูกันชัดๆเลยค่ะ วันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ประสิทธิ์ทองใส โพสต์คลิปอุบัติเหตุไม่คาดฝันพร้อมรายละเอียดว่าทำไมถึงต้องคาดเข็มขัดนิรภัยเพื่อความปลอดภัย คาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งที่นั่งรถนะครับ จากคลิป ดูจากคลิปแล้วนะคะ สภาพรถพังและดูเหมือนว่าจะต้องบาดเจ็บอย่างหนักแน่นอน แต่กลับตรงกันข้ามค่ะ เมื่อคนในรถเปิดประตูออกมา โดยเขาคาดเข็มขัดเอาไว้ ทำให้แทบจะไม่บาดเจ็บเลยด้วยซ้ำ เรียกได้ว่ารอดเพราะการคาดเข็มขัดนิรภัยนั่นเองค่ะ ส่วนคลิปนี้บอกได้คำเดียวว่าแทบช็อกเหมือนกันนะคะ เธอนอนอยู่ในรถค่ะ ลืมตาตื่นขึ้นมากลับเจออะไรทำให้เธอกรี๊ดลั่นขนาดนี้ชมภาพกันค่ะ เจ้าของบัญชีชื่อธนิตา ถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะ โพสต์คลิปลงแอป TikTok ค่ะ เรียกเสียงฮาได้อย่างมาก แล้วก็มียอดชมหลายล้านครั้ง เมื่อสาวสวยคนนี้ตื่นขึ้นมาระหว่างนั่งอยู่ในรถนะคะ ซึ่งมีหนุ่มนั่งขับอยู่ข้างๆ หลังจากตื่นก็ตกใจร้องลั่นล่ะค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เห็นคือรถคันหน้ากำลังวิ่งเข้าใส่ แต่จริงๆแล้วรถคันหน้ากำลังวิ่งถอยหลังอยู่นั่นเองค่ะ ทำเอาเจ้าตัวเกือบหัวใจวายเฉียวแหละตัวเอง ช่วงนี้ไปติดตามพยากรณ์อากาศกันค่ะ เช่นเคยค่ะท้ายข่าววันนี้นะคะ ลากันด้วยพุทธศาสนสุภาษิตด้วยประโยคที่ว่าศีละเมวะอิทะอักขังศีลเท่านั้นเป็นเลิศในโลกนี้ค่ะ ทั้งหมดนี้ค่ะข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ประจำวันนี้ ดิฉันวาพรบรรทัดมณฑลพร้อมทีมข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ